ก็ดีใจครับํำว่าโกหนวดจนได้ดีมีอยู่จริงแตอ,อมันได้ดียังไงแล้วความสก็คือ <c oughs> ผมเป็นคนใช้ที่โกหนวดไฟฟ้าอยู่แล้วมาตั้งแต่ตน้นตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยล้วก็จะมีการโกนผ่านโซเชียลบ้างตั้งแต่ลูกค้ายังไม่เข้าจนลูกค้าเข้าผมก็ตกใจเอ๊ะแฟนๆเราสนมากเป็นผู้หญิงแต่ว่าที่โกหนวดเข้าก็้สแสดงว่าโกนจนได้ดีมีอยู่จริงอาจจะมองเห็นอะไรในตัวผมบ้างหรือว่าเราโกนวดแล้ว <ม>อาจจะใช่มัง้งไม่รู้ครับก็อาจจะเห็นว่าเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วมันม <ะ S 1> ก็เลยผมก็โกรตามจุดที่มันมีแต่ตอนเล่นเกมมันมีจุดอื่นด้วยก็แปลกใจหนวดไม่เคยขึ้นถึงตรงนี้เลย <c oughs> เป,ประมาณสมวันเฉลี่ยครับคือถ้าเปิดออกอี่เป็นต้องโกรอยู่แล้วเพราะว่า นึ่งมันจะขัดใจผู้จัดการแล้วก็ช่างแต่งหน้าเพราะว่าเขาดูไม่สบายใจหน้าดูไม่เกลี้ยงอะไรมันก็มีบางมีบางครั้งที่ลืมบ้างทางช่างก็จะมีอยู่แต่ว่าเขาก็จะแดบบางทีเป็นที่โกนคิ้วเงี้ยมันก็ไม่ไม่เกลี้ยงอะ่ะสู้เราโกนมาแต่บ้านก็ดีกว่า ใช่ใช่คือก่อนหน้าลูกค้าจะเข้าหรือว่าตอน,นี้ลูกค้าเข้าแทนผมก็พกไปอยู่แล้วเวลาเพราะว่าพอหนวดขึ้นบ่อยเคยมีงานต่างประเทศสามวันมันก็ขึ้นแล้วก็ต้องใช้แล้วผมใช้ที่โกนแบบยังไม่เก่งก็เนี่ยได้ที่โกลนหนวดเลยฟัดงดีกว่าครับเพราะว่าคือต้องบอกอย่างงี้คือรุ่นแรกที่ใช้ก็ใช้ของฟิลิปอันนั้นพ่อให้เป็นของฝันคือเมื่อเ่อจะเกือบ10ปี ตอนนั้นคือเขายังแบ่งเลยนะว่าเป็นรุ่นที่ไม่กันน้ํากับกันน้ําตัวใหม่เป็นกันน้ำเลยนะแต่ตอนนี้คือเขาเอาตัวกันน้ํามาทําเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วซึ่งสิ่งที่ได้คือ mm hmm. เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ระคายเคืองผิวเวลาโกนก็คือจะอ่อนโยนสิวก็จะไม่ขึ้นผู้ชายโกนหนวดสิวชอบขึ้นนะได้ตอนนี้ก็คือไม่ต้องกังวลไม่บาดผิวก็ไม่ทำลายขนใช่ใช่ใช่แ้วจมีก,กับแฟนๆเป็นไงบ้างเรื่องเกี่ยวกับแฟนๆทีไรก็ดู ปั่นหัวนเลยแล้วก็สนุกก็เล่นจอยเหมือนเหมือนเล่นเล่นกับเพื่อนแหละเพราะว่าผมก็เทคแฟนๆแบนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนี่ยก็เรไม่อยากให้มีระยะห่างมากไปหน่อยก็จะสนิทกันก็เหมือนเล่นแกล้งกับเพื่อนเป็นเพื่อนแฟนเดีวิมาเลยมันปิวเพื่อนนะใช่ไม่มีใครอยากใกล้ผมนะจางที่ดูคือไม่มีใครอยากใกล้เท่าไหร่ ขอบคุณครับหาแล้วฝากค่ะฝากสินค้าอย่างางี้ยครับผมก็ตอนนี้ฟิลิปเขาก็เปิดตัวที่โกหนวดใหม่ก็ก็ฝากไว้ได้ครับผมรู้สึกว่าใครที่เป็นผู้ชายจริงๆหนวดมันขึ้นบ่อยอยู่แล้วแหละแล้วก็พอเป็นใบมีดมันก็จะทําให้เป็นตออะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นก็จะตัดแล้วก็มันเหมือนไม่ต้องมีขั้นตอนแบบสมมติว่าเราจะถาบน้ําแปรงฟันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโกหนวดอ่ะมันจะเป็นสามขั้นตอนละคตอตอนนี้ขั้นตอนโกหนวดมันเร็วมากผมเองไม่เกินหนึ่งนาที เสร็จก็เลยไม่รบกวนเวลาเลยแล้วก็สะดวกด้วยจริงผมว่าก็ลองเปิดใจใช้ดูคนระับผมว่าดีใช่ซื้อไปฝากเพื่อนฝา,า,า,ากแฟนได้หมดเลยงงหรือขายต่อก็ได้ <c oughs> <c oughs> เป็นแฟนก็คงไปขายต่ออยู่วะแล้วก็มีคนซื้อไปฝากคนที่เรารักได้ที่ไหนใช้ได้จริงผมอยากคนที่เรารัก <c oughs> ได้ได้ใช้ได้ก็ <c oughs> เดี๋ยว <c oughs> เอาที่บ้านผมไปใช้ <c oughs> ช่วงนี้ซ้อมคอนเสิร์ตเป็นหลักเลยครับแทบจะทุกวันเลยเพราะว่าคอนเสิร์ตก็อีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งต้องโชว์แล้วก็ตีมเป็นลูกทุ่งด้วยมันก็จะยากประมาณนึงเลยยากเลยสำหรับผมนี่เหมือน,นพูดว่าไงไม่ถนัดเลยไม่ถนัดเลยต้องจับทีละคำคือผมไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วคืออะไร คนในทีไม่ถามว่าไม่เคยผ่านหูเลยหรออะไรเงี้ยคือพ่อผมเป็นต่างชาติที่ผมผ่านก็จะผ่านเพลงคัน n ี r อะไรเงี้ยเพลงคาร์บอยมันก็ควจะเป็นลูกตุ้งของต่างชาติมั้งแต่ว่าอย่างคนไทยเราก็ผ่านตั้งอะไรเงี้ยคือเหมือนผมจะร้องเพลงไหนก็ต้องมาเรียนทีละคำเลยว่าคำนี้ออกเสียงยังไงเพี้ยนเสียงยังไงหจีระคำเลยยากยากมาก ไม่หรอกคิดว่าเราทำคอนเสิร์ตกันบ่อยแล้วแล้วมันมีหลายธีมแล้วครับลูกค่งยังไม่เคยทำมาก็เลยอยากจะลองอะไรใหม่ๆกันก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายี๋ยวแหละที่ได้ลองทำเพราะว่ามันคุ้มทั้งคอนเสิร์ตจริงๆแล้วก็ยังไม่เคยใครลองทำเลยมั้งก็คงจะแปลกใหม่ก็ไปดูได้ เลือกเพลงที่จริงๆทีมเป็นคนช่วยเลือกครับแล้วก็มีที่เราพอผัดหูบ้างอะไรเงี้ยก็จะเสนอไปส่วนมากจะเป็นเพลงที่แมสแมสแหละเคยได้ยินกันก็เลยถึงจะพอร้องได้บางครั้งเราไปกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยพอคาท้าจะเปิดเคยได้ยินเข้าหูมาก็เลยอาจจะได้ยินก็เลยได้ใช้เพลง,งอางบ้า,าง,ง,ง,ตงานะแต่ว่าประมาณเก้าอรผมไม่รู้จักไม่เคย พาร์ทร้องอย่างเดียวครับน่าจะประมาณ80%ได้แล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือพาร์ททำโชว์แต่ละคนซึ่งผมทาย War, พิกพี่วอล่าเขา,าลลลลแล้วลูกมือล้วมันขยับตัวหน่อยยังไม่หายดีก็แต่คิดว่าทันงานเรื่อเกือว่าเลือกเกสมาจากอะไรพราะว่าเราเป็นเลือกเกสมาจากความ เป็นครับแมสแมสในหมู่ลูกทุ่งก็ต้องตรงตามธีมครับซึ่งก็แปลกใจเขาเขามีชื่อมากนะแต่เขาก็ก็รับงานเราก็ตื่นเต้นแทนแฟนๆครับมีแบบสปอยแน่ไห,ไหมววพี่วอลสปอยไปแล้ว <c oughs> จริงแล้วนเป็แฟนบางกลุ่มก็อาจจะรู้แล้วอะไรม,มั้งผมมีบางคนที่ติดต่อไปแล้วแบบไม่ได้เออไม่ทนะัวเลยครับรู้สึกว่ารอบนี้น่าจะง่ายนะไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลย รู้ใจที่ที่แล้วผมไปเจอคว่ามันสนุกสนานันแค่ไหนก็ยามา่้กก็เขาอาจจะว่างอยู่พอดีวบบว่าาแตไม่ถแยกกันใช่ไหมคมากากันยากหมดอยู่แล้วนี่ผมพูดจริงคืออย่างลูกทุ่งอ่ะเขาจะมีสำเนียงของเขาอ่ะ ลูกคุงภาคเหนือลูกคุงภาคอีสานลูกคุงภาคใต้แ,แต่ละคนเขาก็ประมาณนั้นฮะแล้วเร,เราเป็นคนภาคกลางที่ไม่เคยพูดเลยแล้วแต่ละคนมีสำเนียงเหนือไม่เหมือนกัน,นีบางเพลงเป็นเพลงชอยมันรวมอยู่ที่เนี่ยมันรวมอยู่ที่นี่หมายถึงว่าลูกคุงแต่ว่าสไตล์ร้องชอยเหมือนสดมนต์่ะนะฮะอยะางเงี้ยมันจะประมาณเนี้ยท่าไหนยากที่สุดที่เราต่องแล้วภาคที่ไม่ใช่ภาคกลาง ยังเหนือผมยังอ่ะพอคุ้นเคยอยู่บ้างแต่ย,ยากยากยากหมดเลยพวกนี้ยากเลยเรยเาแบบเพลงแลกนนะการโชว์อาจจะไม่ไม่รู้สปอยไปเยอะแล้วนะเนี่ย <c oughs> ไป็นรอดูแล้วกันครับใบบัตรบัตรยังพอเหลืออยู่นะครับผมถึงเซอร์ได้อยู่ก็ซิอีเวนมันใช่ ซื้อบัตรได้ทางนี่เลยเอาไปเชื่อประกาศไปแล้วทางสิบยูเอทนะครับบัตรยังพอเหลืออยู่แต่ไม่ไปดูในงานได้สนุกจริงผมว่ามั่นใจว่าคือตัวเพลงมันคัดมาเพื่อความสนุกสนานอยู่แล้วเลยต่อคุ้มแน่นอนครับยังหาได้อยู่พวกยังหาได้อยู่ครับผมยันซีรีส์นึงซีสองลังแปดประมาณนอ่ะซีรียังครับยังไม่เล่นต้องต้องรอให้คอนเสิร์ตจบก,ก่อนนะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่ม ไม่มั่นใจว่าจะได้เริ่มดูประมาณตอน่นคือจีมเขียนบทแล้วผมคิดว่าเขา,าน่าจะเวิร์กอยู่แต่ว่าพอตัวเราเราแบ่งชัดเจนอะคือทําที่มันใกล้เต็มที่ก่อนคือถ้าเกิดแบ่งคลิดหลายเรื่องเดี๋ยวมันเครียดแล้วมันไม่เต็มที่อะไรเงี้ย mm hmm. ก็คือเอาคอนเสิร์ตก่อนคอนเสิร์ตก็หนักมากแล้วแล้วก็คิดว่าหลังจากจคอนเสิร์ตจบก็พักพักไม่นาาหรอกเราก็ต้องลุยกันตอน่อ เ,เป็นแบบว่าน่ารักมากเลยนะมันดดแบบผสมผสานกันกบบอะไรเงี้ยมีความเป็นดอมเราแล้วกันคือดอมเราตั้งหมูยยอไกยออะไรเงี้ยแล้พี่วอลท์ก็ไม่ได้เป็นนค่เิือปินอ่ะเขาเขาเขา,เขาได้ทำงานออกแบบด้วยเขาก็ก็เหมือนได้เป็นเป็นดาราด้วยได้ทำงานออกแบบด้วยเขาคงชื่นชอบแล้วก็เท่าที่ผมจำได้เหมือนบงนี้คิดตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบก่อนเป็นแนวปืน,ปน แต่ว่าผลิตไม่ทันเพราะว่าพวกนี้มันจะต้องไปหล่อแม่พิมพ์อะไรขึ้นมานานก็เลยได้มาใช้ในรอบนี้ซึ่งก็แปลกใหม่จริงๆไม่เคยเห็นบงสร้า,างแปไลกใหม่ะเพราะมันเป็นพื้นใช่ข้อนี้คือแปลกข้อเสียอาจจะอ,อาจจะอ,อาจจะย์เธอทะไปถึงกับในภาพเราไปเอาไปใช้ในคอนเสิร์ตเกาหลีจะไม่ไปยมันก็อาจจะเธอทะแต่ว่าโดยรวมแล้วยูทเซอร์เฟรนลี่นิดนึงครับมันก็จะไม่อันตรายกับเรา มันก็แข็งแรงอยู่แล้วก็มีหลายสีอ๋อแล้วก็ในงาน,เ,าปนเปินฉ <laughs> ีดนะอะไม่เกิดเรื่องอะไรกับแฟนมั้ยผมมาหลางัลงๆทักมาในขั้นตอนนะพอความเห็นเรื่องสีอะไรเง,งี้ยก็ตอนแรกมี8ปดเสีอะแต่สุดท้ายต้องขอมาหนึ่งสีเพราะทำของหลายๆ SKU มันแ่ายากแต่ว่าก็หนึ่งานเดียวเลยแล้วก็ก็ขายไปแต่อยากให้ทุกคนมีนะเพราะว่ามันไปร่วมจอยในคอนเสิร์ตได้ เหมือนแสงมันจะลิงกันอะโชว์ทำแสงกันในปืนก็นจะลิงก์อย่างนั้น,อ,น,อ,น,นอ่าเป็นบงที่ไม่เหมือนบง <c oughs> ไม่ก็ร <c oughs> ู้สึกว่ามันคือได้ได้ล้ำลึกด้วผมว่าไ,ได้ดีไซน์อ่ะ <c oughs> งานเหมือนงานดีไซน์อ่ะ <c oughs> เห็นแล้วเนี่ยเอาจริงจริงทีามา,มา,มาอยู่นะเหยียบห้ดูไหมมีบงไหมนะเอาบงมาไหม ไหเห็นไหมไหนแล้วเอามาสิเป็นการอันแวยอและไก่ยอ่อันนี้คืออะเสือไอเสือเรามีเสือด้เหรอเออคุอนคนเสรือทุ่งอั้เรต้องุืามันหไม่จริงครับผมไม่เคยเห็นเสือไหนที่สวยขนาดนี้มาก่อน เสือส่วนมากเราจะเห็นหลายสีาี่างตัดกไ้ไม่รู้แกไม่เป็นอ่ะแต่ว่าข้างในมีม่ไคะพี่ปแกัดเื่้เออเขามงินอะไรไม่รู้อะอาพีพีเปนปืนตัก็ได้พี่อาพีปนปืนแกยากแกหน่อยฮะแกแกร้องอะอาพีเปนนนะอาร์พีพีเปปืนเนปืนนี่ก็สีสวยสีสวย หุย้ยแก่ได้พอดีเลยไม่น่าเชื่อเราเราดูเราชูแค่ไฟรออไเรา่อนเวลาใช้ในงานใช้ยานานเราใช้ดูนี่เยอะเหมือนกันแม่วันนี้ผมไม่ได้มาขายเสื้อ,อพ,พอพอผมเมื่อยเนี่ยผมก็จะกางเนะี่ยผมก็นั่ง มัน,ม,น,ม,นมันเป็นประโยชน์ได้เวลาใครไปบางแสนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ต้องไปไม่ไม่ยิ้มเลยอ่ะก็เลยอะ่ะตอนนี้ต่อได้ละมีเซนประมาณหนึ่งการใช้งานทดสอบแล้วใช้ได้แน่นอนม่มีส่องสีเยงะมีเสียงได้ไหมเสียงเสีย<ๆ>งไม่ียงอนนั้นฝากแนตงเก็ฝากได้ ก็ฝากติดตามคอนเสิร์ตด้วยครับผมคือบัตรยังพอมีเดืออยู่ครับก็สามารถมาจอยได้ใครไม่ว่างก็สามารถไปดูบัตรไลฟ์ได้เช่นกันนะผมแล้วก็ใครยิ่งไม่ว่างไม่สนใจเลยเนี่ยเสือผมรู้สึกว่าสวยงามมากนั่งในบ้านได้่งบ้านได้ให้อาร์อาม่าอาซิมพุญยายอะไรเงี้ยได้หมดอันนี้ก็แปลกใหม่ครับมีดีไซน์ไปใช้ได้บอกต่อเพื่อนคนน่ารักกันเนี่ยธรรมดาฝากด้วยครับผลงานซีรีส์ก็รอต่อคอนเสิร์ตเลยครับ แต่คิดว่าไม่ไม่ทันปีนี้แหละไม่น่าไม่ไมน่าทันเราอาจจะปีหน้าอาจจะทันก็รอเจอกันตามประสบการณ์ปีรับเพลงมีครับอาจจะมีอาจอาจะมีเราติดตามครับขอบคุณครับ